แน่นอน ด้านล่างนี้คือสคริปต์สำหรับช่อง GearHub ฉบับภาษาไทยความยาวประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คำพร้อม intro สามสิบ วินาทีแรกที่ดึงดูดใจสุดๆ และไม่มีหัวข้อ ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ มีบางอย่างเกิดขึ้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างที่ไม่มีใครคาดคิด ประเทศไทย ประเทศที่หลายคนรู้จักในฐานะดินแดนแห่งรอยยิ้มและชายหาดที่สวยงาม กำลังสร้างความตกตะลึงให้กับโลกด้วยพลังทางทหารที่เติบโตอย่างรวดเร็ว ใช่แล้ว ประเทศไทยกำลังพัฒนา ขีปนาวุธ ของตนเองและก้าวเข้าสู่สนามแข่งขันของเทคโนโลยีอาวุธที่เคยมีแต่ประเทศยักษ์ใหญ่อย่างฝรั่งเศส อินเดียหรือเกาหลีเหนือเท่านั้นที่ทำได้ วันนี้เราจะพาคุณไปดูว่าในปี สองพันยี่สิบห้า ขีปนาวุธของไทยมีอะไรบ้างพัฒนาไปถึงไหนและราคาของมันเท่าไหร่บอกเลยว่าคุณจะต้องอึ้งแน่นอน สวัสดีครับทุกคนนี่คือ GearHub ช่องที่จะพาคุณไปพบกับเทคโนโลยีทางทหารที่ล้ำหน้าที่สุดในโลก ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบรถถังหรือขีปนาวุธเราคือศูนย์รวมของพลังและความแม่นยำทางวิศวกรรม ถ้าคุณรักความเร็วพลังและเทคโนโลยีอย่าลืมกดติดตามแล้วเตรียมตัวให้พร้อม เพราะเรากำลังจะระเบิดความมันไปกับพลังของขีปนาวุธไทยปี สองพันยี่สิบห้า ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมากองทัพไทยได้เร่งพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศอย่างต่อเนื่อง และในปี สองพันยี่สิบห้า โครงการด้านขีปนาวุธของไทยได้เข้าสู่ยุคใหม่อย่างแท้จริง โดยเฉพาะสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หรือ ดี ที ไอ ที่ทำงานร่วมกับประเทศพันธมิตรหลายแห่ง ทั้งจีนฝรั่งเศสและอินเดีย ขีปนาวุธที่โดดเด่นที่สุดคือ ดี ที ไอ หนึ่ง จี ซึ่งเป็นรุ่นที่พัฒนามาจากระบบ ดับเบิลยู เอส หนึ่ง ของจีนมีพิสัยยิงไกลถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร และมีความแม่นยำสูงขึ้นด้วยระบบนำวิถี จี พี เอส และไจโรสโคปที่พัฒนาเองภายในประเทศ ราคาต่อหนึ่งลูกอยู่ที่ประมาณ สอง ล้านดอลลาร์ หรือราว เจ็ดสิบสี่ ล้านบาทไทย ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสมรรถนะ นอกจากนี้ไทยยังได้เริ่มพัฒนาโครงการขีปนาวุธ พื้นสู่พื้น ระดับกลางโดยได้รับการสนับสนุนด้านเทคโนโลยีจากฝรั่งเศส ซึ่งมีพื้นฐานจากระบบ เอ็ม บี ดี เอ Exocet และ เอ็ม ไอ ซี เอ ขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้สามารถโจมตีเป้าหมายได้ไกลถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร และระบบครบชุด หนึ่ง แพ็กเกจรวมทั้งเรดาร์และแท่นยิงมีมูลค่าประมาณ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ หรือราว สามพันเจ็ดร้อย ล้านบาทไทย อีกหนึ่งโครงการใหญ่ที่น่าจับตามองคือความร่วมมือกับอินเดียในการนำระบบป้องกันภัยทางอากาศอากาศ เอ็น จี Next Generation เข้ามาใช้ในประเทศไทยขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถสกัดเป้าหมายทางอากาศได้ในรัศมี สี่สิบห้า กิโลเมตร และป้องกันภัยจากโดรนเครื่องบินและขีปนาวุธร่อนราคาของชุดระบบนี้อยู่ที่ราว สองร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย ล้านบาทไทย จุดประสงค์ของทั้งหมดนี้ชัดเจนมาก ไทยต้องการลดการพึ่งพาต่างประเทศ และยกระดับกองทัพให้สามารถป้องกันตนเองได้อย่างแท้จริง โดยเฉพาะเมื่อประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนาม มาเลเซียและอินโดนีเซียต่างก็เร่งเสริมกำลังทางทหารของตนเองเช่นกัน หนึ่งในโครงการที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับกองทัพเรือไทยคือขีปนาวุธต่อต้านเรือรบแบบใหม่ชื่อว่า ดี ที ไอ สอง เอ็กซ์ นาไร ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากเทคโนโลยี เอ็กโซเซต ของฝรั่งเศสมีพิสัยยิง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และติดหัวรบขนาด หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลกรัม ราคาประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์ หรือราว ห้าสิบห้า ล้านบาทไทยต่อหนึ่งลูกโครงการนี้ทำให้เรือฟริเกตของกองทัพเรือไทยสามารถปฏิบัติการได้อย่างอิสระโดยไม่ต้องพึ่งพาอาวุธนำเข้าทั้งหมด ขณะเดียวกันยังมีการร่วมมือกับวิศวกรจากเกาหลีใต้และอิสราเอล เพื่อสร้างขีปนาวุธร่อนพิสัยไกลที่มีความแม่นยำสูงระดับ ความคลาดเคลื่อนไม่เกิน สิบ เมตร แม้ยังอยู่ในช่วงทดลองแต่ถ้าสำเร็จไทยจะกลายเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่สามารถผลิตขีปนาวุธร่อนด้วยตนเองได้ โครงการนี้มีงบประมาณรวมกว่า หกร้อย ล้านดอลลาร์หรือประมาณ สองหมื่นสองพัน ล้านบาทไทย ในส่วนขององค์การป้องกันภัยทางอากาศ ไทยได้ทำสัญญาจัดซื้อระบบ วี แอล เอ็ม ไอ ซี เอ เอ็น จี จากฝรั่งเศส ซึ่งสามารถป้องกันภัยได้ในรัศมี ห้าสิบ กิโลเมตร โดยแพ็กเกจปี สองพันยี่สิบห้า ประกอบด้วยขีปนาวุธ ยี่สิบสี่ ลูก และแท่นยิงแนวตั้ง สอง ระบบมูลค่ารวมกว่า สองร้อย ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย ล้านบาทไทย สิ่งที่น่าทึ่งคือไทยยังมีการศึกษาระบบขีปนาวุธ เค เอ็น ยี่สิบสาม ของเกาหลีเหนือ ซึ่งมีสมรรถนะใกล้เคียงกับอิสกันเดอร์ของรัสเซียแม้จะไม่ได้เป็นความร่วมมือโดยตรง แต่ไทยใช้ข้อมูลนี้ในการวิจัยการพัฒนา ขีปนาวุธวิถีโค้งสั้นของตนเองซึ่งสามารถยิงได้รวดเร็วและตรวจจับได้ยาก ศูนย์ทดสอบขีปนาวุธแห่งใหม่ของไทยในจังหวัดนครราชสีมา ก็เป็นอีกหนึ่งความก้าวหน้าโครงการนี้ใช้งบประมาณกว่า เก้าสิบห้า ล้านดอลลาร์ และมีเทคโนโลยีตรวจวัดผลการยิงที่แม่นยำในระดับมิลลิเมตร เป็นสัญลักษณ์ของความตั้งใจจริงของไทยที่จะยืนบนขาของตนเองในโลกแห่งเทคโนโลยีอาวุธยุคใหม่ ในปี สองพันยี่สิบห้า งบประมาณด้านกลาโหมของไทยทะลุ แปดพัน ล้านดอลลาร์ โดยกว่า หนึ่งจุดสอง พันล้านดอลลาร์ถูกจัดสรรให้กับโครงการขีปนาวุธโดยเฉพาะ ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่จากปีก่อนๆ ผลลัพธ์เริ่มปรากฏแล้ว การทดสอบขีปนาวุธ ดี ที ไอ หนึ่ง จี และนารายล่าสุดประสบความสำเร็จสูงกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการโจมตีเป้าหมายเคลื่อนที่ ซึ่งถือว่าเป็นระดับมาตรฐานของประเทศมหาอำนาจทางทหาร และในอนาคตไทยมีแผนจะผลิตขีปนาวุธเพื่อการส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้าน เช่นลาวและกัมพูชารวมถึงเปิดความร่วมมือทางเทคนิคกับอินโดนีเซีย ซึ่งอาจทำให้ไทยกลายเป็นผู้ผลิตอาวุธยุทธศาสตร์ รายใหม่ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งหมดนี้สะท้อนถึงภาพลักษณ์ใหม่ของประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบห้า ประเทศที่ไม่ได้มีดีแค่รอยยิ้มและการท่องเที่ยว แต่ยังมีพลังทางเทคโนโลยีและอาวุธที่พร้อมปกป้องอธิปไตยของตนเอง นี่คือประเทศไทยยุคใหม่ที่กำลังเดินหน้าสู่ความมั่นคงและอำนาจเชิงยุทธศาสตร์ และนี่คือเรื่องราวของขีปนาวุธไทยปี สองพันยี่สิบห้า ที่คุณได้เห็นก่อนใครที่นี่ใน GearHub หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์ให้เพื่อนที่หลงใหลในเทคโนโลยีทางทหาร แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของ GearHub จุดที่เทคโนโลยีและพลังมาบรรจบกัน อยากให้ผมเพิ่มเวอร์ชั่นภาษาโปรตุเกสบราซิลไว้ท้ายสคริปต์ไหมครับ เพื่อทำคลิปสองภาษาแบบเดิมของ GearHub แน่นอน ด้านล่างนี้คือสคริปต์สำหรับช่อง GearHub ฉบับภาษาไทยความยาวประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คำพร้อม intro สามสิบ วินาทีแรกที่ดึงดูดใจสุดๆ และไม่มีหัวข้อ ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ มีบางอย่างเกิดขึ้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างที่ไม่มีใครคาดคิด ประเทศไทย ประเทศที่หลายคนรู้จักในฐานะดินแดนแห่งรอยยิ้มและชายหาดที่สวยงาม กำลังสร้างความตกตะลึงให้กับโลกด้วยพลังทางทหารที่เติบโตอย่างรวดเร็ว ใช่แล้ว ประเทศไทยกำลังพัฒนา ขีปนาวุธ ของตนเองและก้าวเข้าสู่สนามแข่งขันของเทคโนโลยีอาวุธที่เคยมีแต่ประเทศยักษ์ใหญ่อย่างฝรั่งเศส อินเดียหรือเกาหลีเหนือเท่านั้นที่ทำได้ วันนี้เราจะพาคุณไปดูว่าในปี สองพันยี่สิบห้า ขีปนาวุธของไทยมีอะไรบ้างพัฒนาไปถึงไหนและราคาของมันเท่าไหร่บอกเลยว่าคุณจะต้องอึ้งแน่นอน สวัสดีครับทุกคนนี่คือ GearHub ช่องที่จะพาคุณไปพบกับเทคโนโลยีทางทหารที่ล้ำหน้าที่สุดในโลก ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบรถถังหรือขีปนาวุธเราคือศูนย์รวมของพลังและความแม่นยำทางวิศวกรรม ถ้าคุณรักความเร็วพลังและเทคโนโลยีอย่าลืมกดติดตามแล้วเตรียมตัวให้พร้อม เพราะเรากำลังจะระเบิดความมันไปกับพลังของขีปนาวุธไทยปี สองพันยี่สิบห้า ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมากองทัพไทยได้เร่งพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศอย่างต่อเนื่อง และในปี สองพันยี่สิบห้า โครงการด้านขีปนาวุธ